ทุกปัญหาคุณเลือกได้
นี่ไงห้องมัน เฮ้ยเปิด
ทำไงดีอะตังค์ในบัญชีก็ไม่มีสักบาทเลยตอนเนี้ย
ใช่ไงมันไม่มีไหนจะหนี้บัตรเครดิตหนี้กยศไหนหนี้เจ๊แกอีกอะ
สมยศ
ครับ
พัง
พัง
เออ
อะไรนะเจ๊
พังประตู
เฮ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะเจ๊ผิดกฎหมายเราจะมาทำลายข้าวของของเขาไม่ได้เจ๊เข้าใจไหม
เงียบ เจ๊อยู่ข้างหน้า เงียบก่อนได้ไหมเงียบ
เจ้าข้าเอ้ยนี่นะไอ้สองผัวเมียเนี่ยนะมันใช้หนี้
เจ๊ ใจเย็นๆนะเจ๊นะเจ๊จะมาด่าเขาจะมาประจานเขาแบบนี้ก็ไม่ได้อีกนะ
ไม่ได้เหรอ
เจ๊โดนปรับนะรู้เปล่า
โอ๊ยแล้วทำอะไรได้มั่งเนี่ย
เรียก
ได้ หรือจะให้ไปเจอกันที่ศาลฮะ
ศาล
ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลเลยเหรอเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปเนี่ย
เครียดสิครับเป็นคดีขึ้นมาแต่ละทีเสียเวลามีค่าใช้จ่าย ดอกเบี้ยก็เดินเพิ่มขึ้นทุกวันอาจกลายเป็นเงินมหาศาล คุ้มไหม
ไม่คุ้ม
สมยศ คุ้มไหม
ตอบคำเดียวเจ๊ไม่คุ้มไหนจะค่ากินค่าเดินทางและที่สำคัญนะค่าจ้างช่างแต่งหน้าเวลาเจ๊ขึ้นศาลด้วยสมยศฟันธงไม่คุ้ม
เออว่ะ ขึ้นศาลฉันก็ต้องสวยอ่ะ
ใช่
แล้วจะให้ฉันทำไง
ปัญหานี้มีทางออกเลือกการไกล่เกลี่ยสิครับสะดวกรวดเร็วขั้นตอนไม่ยุ่งยากไม่เสียเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายเห็นผลไวไม่เป็นคดีความทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้มีทางออกที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายคุณเลือกได้เลือกการไกล่เกลี่ย
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนครับผมไปตามแมปแล้วไม่เห็นเจอเลย
ตรงซอย3อะค่ะรีบมาได้ไหมคะถ้ามาไม่ทัน5 นาทีจะไม่เอาแล้วนะคะจะ complain ไปที่บริษัทน้องด้วย
ครับครับคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปส่งให้เร็วที่สุดครับ
อีมอเตอร์ไซค์
ขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย หุยนายทำไมไม่ดูทางเลยอะขับรถภาษาอะไรเนี่ย
อ้าวคุณพูดอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยลิปสติกยาวไปถึงหูเนี่ยแต่งหน้ารถใช่ไหมเนี่ยแล้วคุณจะเอาไงค่าอาหารค่ารถผมเนี่ยพังหมดแล้วคุณจ่ายมาเลยนะ
นายหาว่าฉันผิดเหรอ นายแหละที่ผิด นายขับรถไม่ดูทางเอง ฉันก็ไปสายแล้วด้วย ถ้าฉันโดนพักงานอะนายก็ต้องรับผิดชอบ แล้วเดือนเดือนหนึ่งอะฉันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย คนอย่างนายมีปัญญาจ่ายเหรอ ฮะ
อ้าวเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยถ้าผมไม่เจ็บนะผมไปเตะปากคุณแน่
อยากเข้ามา
เฮ้ยอย่าหนีดิวะ
ใจเย็นครับเรื่องนี้ไกล่เกลี่ยได้รู้ว่ารีบก็ต้องรีบไกล่เกลี่ยนะครับเพราะสะดวกรวดเร็วขั้นตอนไม่ยุ่งยากไม่เสียเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายเห็นผลไวไม่เป็นคดีความทั้งคุณคนสวยและคุณพนักงานส่งอาหารมีทางออกที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายคุณเลือกได้เลือกการไกล่เกลี่ย สำหรับท่านที่สนใจการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ท่านสามารถขอรับบริการการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ตามช่องทางที่ท่านสะดวกติดต่อได้ ดังนี้สำหรับข้อพิพาทที่ทุนทรัพย์ไม่เกิน 5 ล้านบาท ท่านสามารถขอรับบริการการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือ หากท่านที่มีข้อพิพาทที่ทุนทรัพย์ไม่เกิน 500,000 บาท ท่านสามารถขอรับบริการการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ที่มีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศได้อีกหนึ่งช่องทางครับ ซึ่งข้อพิพาททางแพ่งที่สามารถไกล่เกลี่ยได้ ได้แก่ ข้อพิพาทที่ดินไม่เกี่ยวด้วยกรรมสิทธิ์ ข้อพิพาทระหว่างทายาทเกี่ยวกับทรัพย์มรดก นอกจากนี้ ข้อพิพาททางอาญาที่เป็นคดีอันยอมความได้ ความผิดลหุโทษบางกรณี ก็สามารถไกล่เกลี่ยได้ด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้ง เลือกการไกล่เกลี่ย ทางเลือกที่สะดวกรวดเร็ว ประหยัด เห็นผลไว ไม่เป็นคดีความ ทุกฝ่ายมีทางออกที่พึงพอใจ คุณเลือกได้ เราพร้อมให้บริการการไกล่เกลี่ยครับ